เปิดจำนวนเงินเบสคำสิงห์ใช้จ่ายหนี้แทนพ่ออภิชาตบุตรตัวจริง ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวที่มีความคิดโตกว่าวัยมากๆสำหรับเบสคำสิงห์ลูกสาวของสมรักคำสิงห์ ซึ่งคนภายนอกอาจจะเห็นเธอมีชีวิตดี ซื้อบ้านซื้อรถหรู แต่จริงๆแล้วต้องหาเงินใช้หนี้แทนพ่อเดือนละเกือบล้าน หากใครจำได้นะคะ ทางด้านสมรักคำสิงห์เคยมีลูกหนี้ที่ทำธุรกิจโควต้าลอตเตอรี่ด้วยกันสิบ ล้านบาท แต่ทางด้านลูกหนี้ได้ฆ่าตัวตายหนีหนี้พร้อมครอบครัวสี่ศพทำให้ทางด้านสมรักคำสิงห์ ต้องมาใช้หนี้ทั้งหมดแทน ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนี้ทั้งหมดทางด้านสาวเบสก็เป็นคนจัดการให้หมดทุกอย่างโดยทางด้านสาวเบส เปิดใจผ่านรายการแฉว่าเดือนหนึ่งต้องส่งให้พ่อใช้หนี้ก็เกือบเกือบล้านค่ะ เพราะพ่อหนูมีคดีลอตเตอรี่แล้วต้องผ่อนจ่ายยังไม่รวมค่าบ้านค่ารถนะคะ ต่อเดือนต้องหาเงินให้ได้เหยียบล้าน ล้านกว่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านประมาณนี้ค่ะ ถ้าถามว่าเดือนไหนหาไม่ทันยังไม่เคยถึงจุดนั้นนะคะ เพราะหนูอาจจะโชคดีที่มีแฟนคลับที่น่ารักคอยดู ยูทูบ เรา คอย support ชีวิตเปลี่ยนในวันที่พ่อล้มละลาย ทำให้เราต้องเอาเงินจาก ยูทูบ มาใช้จ่ายในบ้าน ทำให้เราต้องขยันขึ้น มีผู้นำมากขึ้นเลย ทำให้วันนี้เรามาถึงจุดตรงนี้ ถ้าพ่อไม่ล้มละลาย หนูอาจจะเป็นเด็กน้อยธรรมดาก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทุกคนในบ้านค่ะ